ครับแล้วก็ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ เมื่อวานนี้ผมขับรถไปตากฝนมาด้วยนะครับผ่านไปสองวันนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับว่าความดำของพลาสติกที่เราทาไว้นะครับจะยัง สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ตนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับไปเช็ดพลาสติกด้วยกันนะครับทำยังไงนะครับจะให้พลาสติกของเรากลับมาเงาดำงามอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าผมจะมีน้ำยาอะไรนะครับนี่นะครับเราจะมาทำน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับเป็นน้ำยาเช็ดพลาสติกนะครับให้กลับมาดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็จะมีนะครับน้ำมันพืชนะครับ ซันไลนะครับ แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับซองละสี่บาทนะครับนี่นะครับแล้วก็ฟองน้ำนะครับแล้วก็กรรไกรนะครับเดี๋ยวเรามาผสมน้ำยาด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับขวดที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะเป็นขวดโค้กเล็กนะครับผมที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเทน้ำยาลงไปด้วยกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะทำการตัดน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็จะเทใส่ช้อนหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่อีกช้อนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใส่ซันไลต์ลงไปนะครับ นี่นะครับซันไลต์ของเรานะครับ ใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อความเงางามนะครับ นี่นะครับ หนึ่งช้อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเขย่านะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำยาขัดพลาสติกของเรานะครับเช็ดพลาสติกของเราให้กลับมาดำเงางามนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ว่าพลาสติกของเราจะกลับมาดำเงางามจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเช็ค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 นะครับ นี่นะครับ ครับเราก็จะใส่หัวฉีดลงไปนะครับหลังจากที่เราเขย่าเสร็จนะครับนี่นะครับ เขย่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้ำยาเช็ดพลาสติกของเรานะครับเอาไปเช็ดแล้วนะครับมันจะกลับมาดำเงางามจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพลาสติกของเรานะครับมันก็จะสีซีดแบบนี้นะครับพลาสติกของเรานะครับ รถของใครที่มีพลาสติกสีซีดแบบนี้นะครับก็ทำน้ำยา ดี ไอ วาย เหมือนผมก็ได้นะครับจากของใช้ภายในบ้านนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาฉีดน้ำยาลงไปด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดลองดูนะครับนี่นะครับ ว้าวนะครับ นี่ก็จะเป็นความเงาจากน้ำมันพืชนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่ามันจะทนได้กี่วันนะครับหรือว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใหม่ใสปิ้งเลยนะครับนี่นะครับ ความดำนะครับก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับจากน้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นะครับ เราก็เช็ดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้ฟองน้ำนะครับเช็ดนะครับ นี่นะครับเราเปรียบเทียบได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับความแตกต่างนะครับผม ก็จากที่เช็ดแล้วกับที่ยังไม่เช็ดนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะซีดมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เช็ดแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่ามันจะใช้ได้กี่วันนะครับผมว่ามันจะนานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็สอบถามได้เลยนะครับผมในคอมเมนต์เนาะนะครับผมว่าจะอยู่ได้กี่วันนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ จากสีซีดๆนะครับนี่นะครับซีดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดน้ำยาลงไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ว้าวนะครับ นี่นะครับ สีรถของผมก็จะซีดหรือประจำนะครับผมเอาน้ำยาตัวไหนมาเช็ดก็จะไม่ทนนะครับ มาลองดูตัวนี้กันนะครับว่าตัวนี้จะทนได้นานแค่ไหนนะครับหรือว่าจะอยู่ได้กี่วันเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ จะมี ความเป็นน้ำมันพืชทำให้เงาได้หลายวันด้วยนะครับ นี่นะครับดูความแตกต่างนะครับตัวนี้สีซีดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ซีดนะครับตัวนี้ที่เช็ดแล้วนะครับ
Okay.
ดำเงางามเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ว้าวนะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าอยากทำก็ เอาของใช้ภายในบ้านของเรานะครับเนาะนะครับมา ดี ไอ วาย เป็นน้ำยาต่างๆได้นะครับ นี่นะครับ โอ้ รู้สึกว่าจะดำมากๆเลยนะครับแล้วก็เงามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่ามันจะดำเงางามได้กี่วันเนาะนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ รถของเราก็กลับมา ดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพลาสติกของเรานะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่โดนแดดเยอะที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่จอดตากแดดไว้นานๆนะครับสีตรงนี้อาจจะซีดนะครับเราก็ทำน้ำยาใช้เองนะครับผมด้วยของใช้ภายในบ้านของเรานะครับนี่นะครับ
Okay.
กลับมาดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ถ้าอยากให้ เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆได้เห็นกันนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับเนาะเอาไปใช้เพื่อว่าเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับ นี่นะครับ
A few moments later.
ผ่านไปสองวันนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับว่าความดำของพลาสติกที่เราทาไว้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ความดำก็ยังอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ผมขับรถไปตากฝนมาด้วยนะครับ ไปรับเด็กๆที่โรงเรียนนะครับขนาดตากฝนนะครับความดำก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แปลว่านะครับน้ำยาตัวนี้ใช้ได้ทนมากเลยนะครับนี่นะครับใช้ได้หลายวันนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำใช้ดูนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับที่ผมทาไม่หมดนะครับขาวๆนี้นะครับ แต่ตรงนี้ผมทาไว้นะครับสองวันผ่านไปตากน้ำฝนมาด้วยนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ความดำเงาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับแต่ว่าน้ำยาตัวนี้นะครับ ใช้ได้ทนแล้วก็หลายวันด้วยนะครับ ตัวนี้ของแท้เลยนะครับผม นี่นะครับไม่ได้โม้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก